โรงเรียนบ้านไทรงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง สถานที่ตั้งโรงเรียนบ้านไทรงาม หนึ่งห้าหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
ประวัติของโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประชาชนที่อพยพมาจากบ้านกองโพนมาอาศัยตามแนวถนนสายบ้านไทรย้อย บ้านพระลาน ตั้งหมู่บ้านชื่อว่าบ้านไทรงาม มีความต้องการให้บุตรหลานได้เรียนใกล้บ้าน จึงก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราว บริเวณศาลากลางบ้านในปัจจุบัน เชิญครูจากโรงเรียนบ้านกองโพนมาสอน และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้รับอนุญาตในการจัดตั้งเป็นโรงเรียนบ้านไทรงาม โดยการบริจาคที่ดินของคุณประดิษฐ์วงศาสาร จำนวน สิบสี่ ไร่ และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในการก่อสร้างอาคารเรียนขนาด สอง ห้องเรียน ใต้ถุนสูง หนึ่ง เมตร ปัจจุบันรื้อถอนแล้ว ในที่ดินที่ประชาชนบริจาค เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มีนายวิจักร ช้างสาร เป็นครูใหญ่คนแรก คำขวัญของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูสอนดี นักเรียนมีคุณภาพ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มไหว้ ทักทาย ให้เกียรติกัน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สง่า สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีขาว สีเขียว หมายถึง ร่มรื่น สดชื่น งามตา สีขาว หมายถึง สะอาด ปลอดภัย บริสุทธิ์ สุจริต โรงเรียนบ้านไทรงาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านไทรงาม มุ่งพัฒนาให้สถานศึกษา เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ นักเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนรู้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล เป็นคนดี เป็นคนเก่ง บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีส่วนร่วมของชุมชนและองค์กรต่างๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างมืออาชีพ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านไทรงาม บริหารงานโดย นางสาวแสงระวี บุอ่อน บุคลากรในโรงเรียนบ้านไทรงาม มีทั้งหมด สิบเก้า คน ข้าราชการครู สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน แม่ครัว หนึ่ง คน ผลงานที่ภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านไทรงาม ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ได้รับเหรียญทองระดับภาค ครั้งที่ หกสิบเก้า ที่จังหวัดศรีสะเกษ ในกิจกรรมการแข่งขันการทำอาหารคาวหวาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก